ยันต์เจ้าพยัคฆ์ ประพันธ์โดย ภูริไพพฤกษ์ บทที่ 7นาทีนั้นผู้ใหญ่เนตรได้ให้คำตอบไอรดาซึ่งคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี้ต่างให้ความเกรงใจเพราะเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อครูเทพช่างแกะสลักฝีมือเอกที่มีลูกศิษย์ลูกหานับร้อยคน หนูดาข้าคงต้องมัดไอ้เพลิงหลังตะวันตกดินไปแล้ว ผมว่าแค่เชือกคงเอาเสือสมิงไม่อยู่หรอกต้องใช้โซ่สิครับผู้ใหญ่ ไอ้ฉานปากไวพุ่งเสียงดังขึ้นอีกไอ้เทิดรีบผสมโรง ใช่ผู้ใหญ่ดูผนังกระท่อมสิพังลงมาทั้งแถบเลยนะ มัทนีได้ยินก็แย้งขึ้นทันควัน ได้ยังไงนี่คนนะไม่ใช่สัตว์ป่าดุร้ายที่ไหนแค่เชือกฉันว่ามันก็มากเกินพอแล้วไอรดาว่าตาม ใช่แล้วบ้านเมืองมีขื่อมีแปนายสองคนจะทำแบบนี้ได้ยังไง ไอ้เทิดที่ทำท่าทางเกรงใจสองสาว หันไปชี้หน้าเพลิงพร้อมท้า ไอ้เพลิงถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริงมึงต้องยอมเพราะไม่เห็นจะมีอะไรเสียหายนี่จะปวดขี้ปวดเยี่ยวก็บอกพวกกูได้จริงไหมวะ ลุงคะทำอะไรสักอย่างสิคะจะให้มาล่ามโซ่กันแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนคะ คู่สาวเอ่ยเสียงรัวลิ้นออกมาผู้ใหญ่เนตรที่มีสีหน้าหนักใจสุดขีดกำลังจะอ้าปากพูดแต่เพลิงชิงเอ่ยขึ้นก่อน ไม่เป็นไรครับผู้ใหญ่ผมยอมให้ล่ามโซ่หลังตะวันตกดิน ขอบคุณครูมัดกับคุณดาที่เป็นห่วงผมนะครับ ไอ้เทิดไอ้ฉานแกสองคนไปเตรียมโซ่มาเลย ชั่วโมงต่อมาที่บ้านของครูเทพ ไอรดากลับมาถึงบ้านก็ตรงไปหาผู้เป็นพ่อซึ่งกำลังนั่งจิบชาอยู่ที่ชานในร่มข้างตัวบ้านหลังใหญ่ สีหน้าคล้ายกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง พ่อคะผู้ใหญ่กับชาวบ้านจะล่ามโซ่เพลิงหลังตะวันตกดินพวกนั้นหาว่าเพลิงเป็นเสือสมิงอะไรนั่นไร้สาระมากเลยนะครับพ่อ ดา ลูกคิดยังไงกับเรื่องนี้ไหนบอกพ่อมาสิ ชายชรายังคงสุขุมขณะถามกลับดวงตาที่ยังดูสดใสมองวงหน้าสวยของลูกสาวคนเดียวยังรอคำตอบ โดยเป็นทั้งพ่อและแม่ของลูกคนนี้มาร่วม10 ปีแล้ว ดาไม่เชื่อว่าเพลิงจะเป็นตัวอะไรอย่างนั้นสิครับพ่อแถมไม่เชื่อด้วยว่าเรื่องเหลวไหลทำนองนั้นจะมีอยู่จริงค่ะ เอา แล้วที่มีคนถูกเสือฆ่าตายล่ะไหนจะยังวัวเมื่อคืนอีก ถ้าเป็นเสือจริงๆดาอาจจะเชื่ออยู่ค่ะพ่อ สรุปว่าลูกเป็นห่วงไอ้หนุ่มเพลิงคนนั้น ว่างั้นเถอะ ใช่ค่ะพ่อเพลิงเขาเป็นคนดีดาดูออก ถึงตรงนี้ครูเทพทำท่าถอนหายใจแรงๆก่อนเอ่ยออกมา คนเราจะดูกันแค่ภายนอกไม่ได้หรอกลูกอย่างเพลิงคนนี้รูปร่างหน้าตาก็ดีแต่กลับไปฝักใฝ่ในเดรัจฉานวิชาพ่อว่าลูกอยู่ให้ห่างจากเขาจะดีกว่านะ เชื่อพ่อเถอะ พ่อคะนี่พ่อก็เชื่อเหมือนคนพวกนั้นเชื่อหรอ ผู้เป็นพ่อพยักหน้าอีก พ่อโทรคุยกับผู้ใหญ่แล้วหลักฐานหลายอย่างค่อนข้างชัดเจนมาขนาดนี้เป็นอื่นไม่ได้แน่นอนลูก พ่อ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วกระทั่งตะวันใกล้ลับเหลี่ยมดอยเพลิงที่ดูเงียบขรึมสีหน้าไร้ความรู้สึกจึงถูกไอ้เทิดกับไอ้ฉานจากการล่ามโซ่ที่ข้อเท้าทั้งสองข้างโดยโยงไปยึดกับต้นมะม่วงใหญ่ไกลกระท่อมที่พักของเขาอีกที ตลอดวันที่ผ่านมาชายหนุ่มซึ่งถูกกักบริเวณได้มัทนีช่วยเป็นธุระเรื่องข้าวปลาอาหาร แม้ว่าเขาจะพยายามปฏิเสธด้วยความเกรงใจโดยทานไปไม่กี่คำในแต่ละมื้อ มีไอ้เทิดกับไอ้ฉานเฝ้ามองด้วยความอิจฉาต้องโทรรายงานกันชัยเป็นระยะระยะ หลังความมืดเริ่มโรยตัวลงมาชาวบ้านส่วนใหญ่ที่แวะเวียนมาดูหน้าเพลิง ต่างพากันเผ่นกลับบ้านใครบ้านมันไม่เว้นแม้แต่ตาโชดตัวตั้งตัวตีงานนี้ขณะที่เทิดกับฉายเลือจะแยกไปก่อไฟอยู่ห่างๆลูกกุญแจที่ใช้คล้องโซ่ดอกนั้นพวกมันมอบให้ผู้ใหญ่เนตรเป็นคนถือ หลังจากการเรื่องเวรยามจนเสร็จสรรพแล้วผู้ใหญ่เนตรที่ให้ชรบก่อกองไฟกองใหญ่ซึ่งให้ทั้งความสว่างและอบอุ่นท่ามกลางอากาศที่เริ่มหนาวเย็นจึงเดินมาบอกกับหลานสาวอย่างมัทนีที่ไม่ยอมไปไหน มัดกลับบ้านเถอะนะหลานเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง แต่มัดบอกให้ป้าไปอยู่เป็นเพื่อนแม่แล้วนะคะลุง ครูสาวเอ่ยกลับหันมองไปทางเพลิงที่นั่งนิ่งในท่าขัดสมาธิหน้ากระท่อมโดยผู้ใหญ่เนตรเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่เธอส่วนผู้เป็นพ่อได้จากไปด้วยโรคร้ายนานหลายปี เนตรถอนหายใจแรงๆและพูดอีก แต่ที่นี่ไม่เหมาะกับที่ผู้หญิงจะมาอยู่ด้วย มัดอย่าทำให้ลุงต้องลำบากใจอีกเลยนะ เห็นสีหน้าจริงจังของผู้เป็นลุงเธอจึงยอมอย่างเสียไม่ได้ ค่ะลุง เวลาผ่านไปอีกความมืดได้แผ่ปกคลุมเต็มที่สวนกว้างของคนกรุงเทพแห่งนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่ความมืดที่ชวนให้คนจิตอ่อนต้องขวัญผวา โดยแสงจากหลอดไฟที่กระท่อมก็ให้ความสว่างในรัศมีแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้น ทันใดนั้นสายลมเย็นได้พัดมาวูบใหญ่ ทั้งผู้ใหญ่เนตรไอ้เทิดไอ้ฉานและชรบอีกราว 5-6 คนต่างออกอาการชะงักค้างจากสิ่งที่กำลังทำอยู่ บางคนทรุดลงก้นจำเบ้า บางคนตัวแข็งค้างราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหิน ไง โยม นี่ถึงขั้นถูกล่ามโซ่เลยหรือ พระเรืองเจ้าของคาถามหาจังงังปรากฏตัวพร้อมกับเสียงถามใกล้กับแคร่ที่เพิงนั่งนิ่งอยู่ หลวงพี่ เขาหลุดปากแปลกใจ ใช่อาตมาเอง หลวงพี่มาทำอะไรที่นี่ครับแล้วหลวงพี่หายดีแล้วหรอ อาตมามาดูโยมไง ส่วนร่างกายอาตมาเมื่อได้พักผ่อนเต็มที่ตอนนี้มันก็ดีมากขึ้นแล้ว ภิกษุหนุ่มตอบพร้อมขยับตัวให้ดูโดยจ้องหน้าชายหนุ่มเขม็ง เพลิงมองตอบก่อนหลุดปาก ผมไม่ใช่มันนะครับหลวงพี่ อาตมารู้แค่อยากดูว่าโยมมีของอะไรในตัวถึงเป็นเหมือนมันได้ แล้วหลวงพี่เห็นอะไรบ้างครับ มีดวงจิตอีกดวงซ้อนทับอยู่กับดวงจิตของโยม ดวงจิตนี้เป็นของคนที่สำเร็จฌานขั้นสูงเลยนะ อาตมารู้พอศึกษาและปฏิบัติด้านนี้เหมือนกัน ลุงวง เขาหลุดปากทันที ลุงของโยมที่ว่าตายไปแล้วเนอะหรือ ใช่ครับหลวงพี่ นี่ก็เรื่องใหญ่พอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ดวงจิตนั้นจะเผยตัวออกมาอีก ยังไงอาตมาจะคอยดูอยู่ห่างก็แล้วกัน ตกลงตามนี้นะโยม และหลวงพี่คิดว่ามันจะออกล่าเหยื่ออีกเมื่อไหร่ครับ เพิงยิงคำถามสำคัญพระเรืองหันมองรอบตัวแล้วส่ายหน้า ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อคืนมันได้กินวัวไปทั้งตัวอาตมาเลยไม่รู้ว่ามันจะอิ่มไปนานสักแค่ไหน ชายหนุ่มรู้สึกอุ่นใจที่รู้ว่าพระเรืองจะมาอยู่ช่วยเขารีบเอ่ยปากพร้อมยกมือไหว้ ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณหลวงพี่ที่เชื่อว่าผมไม่ใช่มันแถมยังจะช่วยผมอีก 2 ทุ่มเศษที่บ้านของไอรดาเวลานั้นกันชัยซึ่งมาเป็นแขกของที่นี่ตั้งแต่หัวค่ำยังไม่ยอมกลับแถมกำลังคุยน้ำลายแตกฟองอยู่กับครูเทพบิดาของหญิงสาวโดยมีแต่เขาที่ดื่มบรันดีซึ่งพกพามาด้วย ขณะที่สองพ่อลูกต่างดื่มแค่น้ำเปล่า เลือกตั้งสมัยหน้าที่จะถึงนี่ ผมจะลงนายกแทนพ่อ งานแกะสลักของพ่อครูจะต้องรู้จักแพร่หลายไปทั้งจังหวัดไม่ใช่แค่ในตำบลหรืออำเภอแบบนี้แน่นอนครับ ครูเทพยิ้มกว้างทำท่าพอใจ ยังไงฉันก็ขอฝากพ่อต้นด้วยแล้วกันลำพังแค่ฉันที่อายุมากขึ้นทุกวันคงไม่รู้จักช่องทางเท่าพ่อต้นหรอก พ่อครูไม่ต้องห่วงเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเล็กทันทีที่ผมได้กลายเป็นนายกเทศบาลครับ พ่อคะปกติพ่อจะเข้านอนแล้วนี่คะทำไมวันนี้ ไอรดาที่อดรนทนไม่ไหวเอ่ยแทรกขึ้นนาสวยออกการบอกบุญไม่รับโดยเคยคบหาอยู่กับชายหนุ่มคนนี้พักหนึ่งแต่ทนไม่ไหวให้กับความสำมะเลเทเมา วันๆเอาแต่ดื่มกินและเที่ยวไม่ทำงานทำการอะไรจนต้องเป็นขอฝ่ายบอกเลิกแม้อีกฝ่ายจะไม่เต็มใจและยังตามตื้อมาจนถึงวันนี้ ครูเทพหันดูนาฬิกาที่ผนังแล้วว่า เออจริงสินะ ทางนั้นดาก็อยู่คุยกับพ่อต้นไปก่อนแล้วกันพ่อขอตัวไปนอนก่อนนะ ฉันขอตัวก่อนนะพ่อต้น พ่อคะแต่ดาหมายถึง อย่าเสียมารยาทสิลูกพ่อต้นเขาอุตส่าห์มาทั้งที หญิงสาวต้องทำหน้าเหงาหลังผู้เป็นพ่อไม่เป็นใจโดยทำท่าเชียร์ชายหนุ่มลูกนักการเมืองดังคนนี้อย่างออกนอกหน้า นาทีนั้นโอกาสเป็นของกรรชัยหลังได้อยู่กัน2 ต่อ 2กับหญิงสาว น้องดาครับ พี่ยังรักน้องดา ยังไงเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันนะครับ ไม่ค่ะพี่ต้นมีคนใหม่แล้วอย่านึกนะว่าดาไม่รู้ เขาคว้ามือนุ่มไปเกาะกลุ่มหญิงสาวชักกลับแทบจะทันที โถ น้องดาน้องเอาที่ไหนมาพูดน้องดาอย่าไปฟังคนอื่นสิครับพี่ตรงคนนี้รักและจริงใจกับน้องดาคนเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับ จนหนุ่มยังทำท่าไม่ยอมรับความจริงแถมอ่อนอ้อนตามสไตล์ ดาไม่เคยฟังใครดาไปเห็นมากับตาของดาเองที่บ้านสวนของพี่ต้น จะดูรูปไหมล่ะคะ ไอรดาเสียงแข็งแถมทำท่ามีหลักฐานโดยล้วงเอามือถือขึ้นมา เอ๊ะงั้นวันนี้พี่กลับก่อนดีกว่าเอาไว้วันหน้าพี่จะค่อยมาใหม่นะครับ สาวสวยเจ้าของบ้านทำท่าเอาเรื่องเพย์บอยหนุ่มที่มีพ่อรวยทั้งเงินและอิทธิพลจำใจล่าถอยแต่ไม่คิดยอมแพ้แน่นอน ขากลับไปที่บ้านสวนกรรชัยยังยกบรันดีขึ้นดื่มแม้จะกำลังขับรถก่อนต้องสะดุ้งสุดตัวเท้าข้างถนัดกระทืบเบรกกระทันหันจนแทบสำลักน้ำเมา หลังกระบะสี่ประตูยกสูงของเขาชนเข้ากับตัวอะไรบางอย่างซึ่งกระโจนตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด ชิบหายกูชนอะไรเข้าวะ ความเงียบพูดขึ้นแสงไฟหน้าที่สว่างโร่ไม่สาดกระทบอะไร นอกจากถนนคอนกรีตที่ทอดยาวออกไปอีกไกล เพย์บอยหนุ่มข้องใจสุดขีดรีบคว้าปืนแล้วลงจากรถก่อนเห็นร่องรอยการชนที่หน้าแก้มฝั่งซ้ายถึงขั้นยุบเข้ามาร่วมคืบ หมาปะวะ แต่หมาก็ไม่น่าตัวสูงขนาดนี้นี่หว่า กันชัยไม่ได้คำตอบแถมยังออกอาการขนลุกซู่ก่อนตัดสินใจกลับเข้าไปในรถแล้วฮอตะบึงกลับไปที่บ้านสวนอย่างรวดเร็ว พ้นไหนจะมาคนเดียวในที่ตรงนั้นค่อนข้างจะเปลี่ยวซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนใจถึงอะไรแค่อาศัยบารมีพ่ออวดเบ่งไปวันๆเท่านั้น ไกลออกไปในความมืดมิด ร่างพยัคฆ์ลายผ้ากลอนตัวใหญ่ที่เห็นได้แยกเขี้ยวส่งเสียงร้องคำรามออกมาเบาๆ แม้ท่าทีของมันจะดูเกรี้ยวกราดดุร้ายลูกตาแดงก่ำของมันลุกโชนตลอดเวลา โดยในยามก้าวเดินขาหลังซ้ายของมันออกอาการกระเพลกอย่างชัดเจน วินาทีถัดมาร่างของสมิงร้ายที่เห็นได้กลับกลายเป็นร่างคนซึ่งออกอาการหงุดหงิดงุนง่านและฉุนเฉียวโดยมีทั้งเสียงบ่นพึมพำและแข่งคำรามที่ดังให้ได้ยินขณะเดินกระเพลก ฝ่าพงรกไปข้างหน้าราวกับไร้จุดหมาย โอ้ย นี่ข้าเป็นอะไรไป ทำไมจึงหิวโหยตลอดเวลาเช่นนี้ พริบตาถัดมาร่างสูงใหญ่ของคนที่เห็นได้กลายร่างเป็นเสือร้ายอีกครั้งก่อนที่จะกระโจนไปข้างหน้าอย่างลืมอาการเจ็บที่ขาหลังทำเอานกหนูตลอดจนแมลงนานาชนิดในที่นั่นต้องพากันแตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง ที่ทางทิศใต้ของบ้านดงหลวงเทาโชดที่ดื่มมาตลอดทั้งวันแบบว่าสั่งปุ๊บเป็นดื่มปั๊บได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาหลังเผลอหลับไปที่ชานบ้านของญาติห่างๆคนหนึ่งซึ่งเจ้าของไปทำธุระในเมืองจะกลับอีกทีก็พรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆ โดยชายชราอาสามาเฝ้าบ้านให้แลกกับเหล้าขาว1 ขวดข้าวอีก1 มื้อ โอ้ย นี่มากี่โมงกี่ยามแล้ววะทำไมหนาวขนาดนี้ ชายชราขี้เมาลุกขึ้นได้ก็รีบมองหาขวดเหล้าก่อนยิ้มดีใจที่เห็นเจ้าขวดน้ำเมาซึ่งยังมีเหลืออยู่อีกกว่าครึ่งค่อนเจ้าตัวกระชับเสื้อกันหนาวเก่าๆโดยคว้าเอาขวดเหล้าขาวดีกรีแรงที่ว่ามาเลยยกดื่มชนิดไม่สนจรินใส่แก้ว ฉับพลันทันใดนั้นเท้าโชดต้องตกใจทั้งเทพสำลักเหล้าขาวหลังปรากฏร่างใหญ่ทะมึนของสมิงร้ายที่กระโจนเข้ามายืนจังก้าหน้าบ้านหลังนี้โดยหลอดไฟที่เปิดทิ้งไว้ยังคงสว่างจ้าไม่ดับพรึบเหมือนอย่างที่เคยเป็น เอ้ยเสือสมิง ที่หลังบ้านเจ้าของเลี้ยงทั้งหมูและเป็ดไก่เอาไว้หลายตัวแถมบ้านหลังนี้ยังมีแต่หญิงล้วนโดยเป็นม่ายทั้งพี่และน้องสาวซึ่งจากกลิ่นที่ว่าได้ดึงดูดพยัคฆ์ร้ายที่คล้ายจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ให้มายังที่แห่งนี้แม้จะมีบ้านหลังอื่นอยู่ห่างไปไม่มากก็ตาม เห็นเป็นชายชราขี้เมา มันทำท่าขัดใจหนักแย่เคียวคำรามยังไม่กลัวว่าใครจะได้ยินร่างอันใหญ่โตทำท่าจะกระโจนเข้าหาแต่ก็ติดที่เท่าโชดได้ชิงลุกขึ้นวิ่งหน้าตั้งโดยทั้งโวยวายทั้งแหกปากร้องอย่างไม่คิดชีวิต ไอ้ช่วยข้าด้วยเสือสมิงจะกินข้าช่วยข้าที เวลานั้นร่างผอมเก่งของตาโชดวิ่งตรงเข้าหาบ้านอีกหลังซึ่งอยู่ห่างไปราว40 เมตรเศษ สมิงร้ายที่ดูงุ่นง่านกรากเกลี้ยวกระโจนตามทันที โฮก พยัคฆ์ร้ายไวเกินกว่าจะหนีทันชายชราขี้เมาจึงโดนตะปบเข้าไปเต็มๆที่สีข้างขวา ร่างนั้นกระเด็นไปไกลกว่า3 วาตกกระแทกพื้นและเจ็บจุกอย่างรุนแรง กระนั้นแกยังได้ทันเห็นขณะที่มันกลับคืนร่างคนก่อนหมดสติไปถึงตรงนี้ร่างสูงใหญ่ไม่สนใจตาโชดแต่กลับเดินกระเพลกไปทางหลังบ้านก่อนได้ยินเสียงหมูเป็ดและไก่พากันแตกตื่นตามมาด้วยเสียงคำรามก้องอีกครั้ง ห่างจากที่ตรงนั้นราว200 เมตรในระยะทางตรงโดยมีสวนกว้างคั่นอยู่ผู้ใหญ่เนตรไอ้เทิดไอ้ฉานรวมทั้งชรบที่คุมตัวเพลิงอยู่ต่างได้ยินเสียงร้องคำรามที่ว่ามันเหมือนกัน ทำเอาทุกคนทั้งออกอาการตื่นกลัวทั้งทำท่าทางเลิกลากมองไปที่เพลิงเป็นจุดเดียว ผู้ใหญ่ครับนี่มันหมายความว่ายังไงครับ ชรบนายหนึ่งโพล่งขึ้นเสียงหลง ข้าไม่รู้รีบไปดูก่อนเสียงนั่นน่าจะแถวบ้านนางนีกับนางอ้อยเอ็งสองคนอยู่นี่ไอ้เทิดไอ้ฉานด้วย ผู้ใหญ่เนตรแทบไม่คิดขณะโพล่งบอกโดยระบุให้ชรบสองนายอยู่กับสองขี้เมาหนุ่ม ฮะจะดีเหรอครับผู้ใหญ่ ฉานทำท่าผวาหลุดปากเสียงหลงและหันไปมองเพลิง ไอ้เพลิงถูกล่ามโซ่อยู่เอ็งจะกลัวอะไรวะ เร็วรีบไปกันเถอะประสานที่เหลือให้มาเจอกันที่สามแยกท้ายหมู่บ้านด้วย เนตรไม่สนใจขี้เมาทั้งสองรีบออกไปจากที่ตรงนั้นพร้อมชรบที่เหลือโดยยังมีการเรียกชรบที่ประจำจุดอื่นๆไปด้วย และเมื่อคนส่วนใหญ่ออกไปแล้วพระเรืองจึงปรากฏกายโดยแทบไม่สนใจใครนอกจากเพลิงพอได้ร่ายคาถาจนคนที่เหลืออยู่ในอาการตัวแข็งทื่อไปตามๆกัน โยมมันออกมาอีกแล้ว ผมถูกล่ามโซ่อยู่หลวงพี่ใช้ทำยังไงครับ เพลิงตื่นตัวสุดขีด รีบนึกถึงจิตที่ซ้อนอยู่กับจิตโยมเร็ว นี่หลวงพี่ใช้ผมเป็นเสือสมิงหรอครับ ใช่เพราะมีหนทางเดียวที่จะล้มมันได้ ได้คำตอบชายหนุ่มทำท่าทางลังเลก่อนตัดสินใจทำตามโดยหลับตาตั้งสมาธิพยายามนึกสื่อสารกับผู้เป็นลุงที่ล่วงลับซึ่งบางครั้งคล้ายจะชัดเจนในความรู้สึก บางครั้งก็เลือนรางจนสัมผัสไม่ได้ ไม่ได้ครับหลวงพี่ผมไม่เคยคุยกับลุงไม่รู้ด้วยว่าต้องทำยังไงคล้ายลุงจะโผล่มาเองตอนที่ผมคับขันครับ เพลิงลืมตาขึ้นแล้วว่าเสียงรัวลิ้น แล้วเมื่อคืนโยมทำได้ยังไงล่ะ ภิกษุหนุ่มรีบถามกลับ ผมไม่รู้จู่ๆมันก็เกิดขึ้นเองคล้ายมีบางอย่างมากระตุ้นและผมก็แทบไม่รู้สึกตัวด้วยครับ ชายหนุ่มตอบตามจริง งั้นค่อยว่ากัน สิ้นคำพูดของพระเรืองซึ่งรายคาถาและเป่าพลั่วใส่แม่กุญแจที่คล้องโซ่ล่ามเพลิง พลันมันก็คลายออกทำให้เขาเป็นอิสระทันที ครับหลวงพี่ ที่บ้านแม่ไม้สองพี่น้องเวลานั้นสมิงร้ายกำลังอาละวาดหนัก ขบกัดหมูไก่และเป็ดในเล้ายังไม่เลือกหน้าคล้ายกับว่ามันกำลังควบคุมตัวเองไม่อยู่ไม่สนใจด้วยว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงจะได้ยินเสียงแล้วพากันแห่มาดู อึดใจต่อมาทีมชรบที่อยู่ใกล้สุดจึงมาถึงด้วยมอเตอร์ไซค์อันคล่องตัวหลังได้รับการติดต่อจากกลุ่มของผู้ใหญ่เนตรซึ่งกำลังตามมาจากอีกทาง ตายโหงใช่มาจริงๆด้วยวะ พอแกไม่แก้วเกิดมาไม่เคยเห็นสมิงเป็นๆแบบนี้ โอ้ไงดีวะยิงแม่งเลยไหม พวกเขาทั้งสามเคยแต่ได้ยินพอมาเห็นกับตาตัวเองถึงกับตะลึงงันมือไม้สั่นใจเต้นโครมครามราวกับจะหลุดออกมานอกอก แขนขาทำท่าอ่อนแรงอย่างห้ามไม่อยู่ เราผู้ใหญ่มาก่อนเถอะไม่ไหวเหงื่อมือเหงื่อตีนข้าไหลชุ่มไปหมดแล้ว ชรบในนั้นก้าวถอยกูดหลังไฟฉายที่คาดติดศีรษะส่องจับร่างนั้นแบบเต็มๆใช่ ข้าก็ว่าเราผู้ใหญ่มาดีกว่า อีกคนว่าเสียงสั่นรัวตามคนสุดท้ายที่ดูก็กล้ากลัวจึงได้แต่เบิ่งตามมองภาพที่มันกำลังกัดกินหมูเป็ดและไก่ในเล้า อย่างบ้าคลั่ง นาทีนั้นผู้ใหญ่เนตรกับชรบอีกกลุ่มนี่มาถึงภาพที่เห็นทำเอาแกถึงกับอึ้งไปพอไม่คิดว่าจะได้มาเห็นเสือสมิงตัวเป็นๆโดยที่มันไม่ยอมหนีไปไหนแม้จะมีแสงไฟฉายหลายอันส่องจับจนภาพของความสยดสยองปรากฏชัด ให้ตายสินี่ใช่มันจริงๆเหรอวะ ผู้ใหญ่เอาไงต่อดีพวกเรามากันอีกทีมแล้ว ชรบนายนั้นหลุดปากเสียงสะท้านสองตาจับจ้องไปยังเล้าหมูที่มีพยัคฆ์ลายผ้ากลอนกำลังอาละวาดอยู่ข้างใน แบบลืมกระพริบตา กระจายการล้อมไว้ยิงแบบเน้นๆทนได้ให้มันรู้ไป ผู้ใหญ่เนตรสั่งการเสียงหลงยอมรับว่ากำลังตื่นเต้นสุดขีด วินาทีถัดมายังเป็นเนตรที่เปิดฉากระเบิดกระสุนใส่ร่างอันใหญ่โตก่อนใคร โดยที่มันยังคงอาละวาดคลุ้มคลั่งไม่หยุด ลูกโม่.38ของผู้ใหญ่เนตรคำรามก้องชลบที่เหลือไม่รอช้ารีบผสมโรงจนเสียงปืนหลายชนิดดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ราวกับเกิดสงครามย่อมๆ ภาพที่เห็นกระสุนหลายนัดเข้าเป้าแต่กลับไม่ระคายผิวสมิงร้ายแถมยังไปกระตุ้นความดุร้ายให้เพิ่มมากขึ้นอีก พยัคฆ์ร้ายอยู่ในอาการกรากเกรี้ยวกระโจนสวนควันปืนเข้าหาชรบนายนั้นตกใจยืนขาตายจึงโดนตะปบเข้าอย่างจัง เห็นลูกน้องกระเด็นไปกว่า3 วาก่อนตกกระแทกพื้นแล้วแน่นิ่งไป ผู้ใหญ่เนตรจึงตะโกนขึ้นอีกหลังพวกเขาส่วนใหญ่พากันตกใจจนชะงักไปในจังหวะนั้น ยิงเอก เสียงปืนหลายชนิดแข่งกันคำรามขึ้นเป็นยกที่สองมีเป้าหมายคือกายอันใหญ่โตที่มีลายเหลืองสลับดำ ทว่ากระสุนเหล่านั้นกลับไม่ระคายผิวของมันทำได้เพียงแค่ให้สมิงร้ายชะงักแถมยังกระโจนเข้าเล่นงานชรบอีกนายที่อยู่ใกล้สุด โอ้ย ชรบนายนี้ถูกมันแยกเขี้ยวอ้าปากงับเข้าที่แขนข้างขวาข้างที่ถือปืนก่อนทำท่าจะกัดกระชากซึ่งแขนข้างนั้นไม่พ้นต้องขาดสะบั้นหาไม่ติดที่มีพยัคฆ์ลายผ้ากรอนอีกตัวส่งเสียงคำรามพร้อมกระโจนเข้ามาตะปบใส่สี่ข้างของมันก่อน ชรบนายนั้นรอดจากการพิการหวุดหวิดแต่ก็ได้แผลถูกกัดโดยตกใจกลัวและเจ็บปวดถึงขั้นทรุดลงก้นจ้ำเบ้าและฟุบลงสลบไป ไต่หงมีเสือสมิงสองตัว อะไรดีผู้ใหญ่ข้าไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วข้าดูไม่ออกเว้ย สิ่งคำตอบของผู้ใหญ่เนตรพวกเขาก็ไม่มีใครกล้ายิงอีกต่างคนต่างทำได้แค่ออกอาการเบิกตามองสองพยัคฆ์ที่เข้าห้ำหันกันโดยอาการตื่นเต้นจนสุดระงับไม่มีใครคาดคิดว่าในชีวิตนี้จะได้มาเห็นภาพเช่นนี้จริงๆเวลานั้นสมิงร้ายลูกตาแดงก่ำออกอาการกรากเกรี้ยวหนักที่ถูกขวางมันจึงทั้งแยกเขี้ยวคำรามทั้งกระโจนเข้าหาพยัคฆ์อีกตัวอุ้งเท้าและกรงเล็บแหลมคมตะปบใส่อย่างแรงและเร็วแม้จะมีอาการขาหลังซ้ายไม่ปกติอย่างชัดเจน สมิงขากระเพลกพลาดหลังพยัคฆ์ตาสีฟ้าแกมเขียวว่องไวกว่าแถมยังแยกเขี้ยวอ้าปากงับเข้าที่กลางหลังมันได้อีก โดนเข้าไปแบบนั้นมันตัวที่ลูกตาแดงก่ำถึงกับส่งเสียงร้องลั่น แม้ว่าคมเขี้ยวของตัวตาสีฟ้าแกมเขียวไม่อาจเรียกแผลเรียกเลือดจากมันได้ก็ตาม วินาทีต่อมาสมิงร้ายตัวแรกจึงได้โอกาสเอาคืนโดยสะบัดจนหลุดก่อนตะปบเข้าที่สีข้างตัวที่อ่อนประสบการณ์กว่า พยัคฆ์ตาสีฟ้าแกมเขียวร้องลั่นผงะออกไป เป็นโอกาสให้มันได้ตามเข้าซ้ำแย่เขี้ยวอาปากงับเข้าที่โคนขาหน้าของอีกฝ่ายอย่างจัง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังมาจากปากพยัคฆ์ตัวที่สองมันออกอาการขาหน้าซ้ายกระเพลกให้เห็นทันทีหลังผลักออกไปได้ ยิงไอตัวตาสีแดงไว้ ถึงตรงนี้ผู้ใหญ่เนตรได้ตัดสินใจตะโกนขึ้นก่อนเป็นคนเปิดฉากระเบิดกระสุนใส่สมิงร้ายตัวที่ลูกตาแดงก่ำ เสียงปืนคำรามก้องชรบหลายนายได้สติรีบประสานการยิง ทำเอาเสียงปืนจากพวกเขากลับมาดังสนั่นหวั่นไหวอีกครั้ง หากกระสุนปลิวว่อนพยัคฆ์ร้ายลูกตาสีแดงแยกเขี้ยวคำรามลั่นโดนเข้าไปหลายนัดจนออกอาการสะอึกและผงาซวนเซ หลังโดนกระสุนลูกโดดของปืนลูกซองเข้าอย่างจังโดยบางนัดยังพลาดไปโดนเจ้าตัวตาสีฟ้าแกมเขียวทำเอามันต้องผงะตามเช่นกัน ถูกขัดจังหวะด้วยหากระสุนพยัคฆ์ทั้งสองแข่งกันส่งเสียงคำรามก้องก่อนที่มันตัวแรกจะถอดใจกระโจนหนีไปทางดงไม้มืดมิด เฮ้ยมันหนีไปทางโน้นแล้ว ชรบหลายคนตะโกนขึ้นก่อนอีกตัวจะกระโจนตามท่ามกลางหากระสุนที่ยังปลิวว่อนตามหลังเป็นห่าฝน เอาไงดีครับผู้ใหญ่ ร่างลายผ้ากลอนใหญ่โตทั้งสองหายลับไปกับความมืดมิดแล้วชรบหลายนายจึงแย่งกันถามขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน ผู้ใหญ่เนตรไม่ทันตอบว่าอะไรพระเรืองได้ปรากฏกายขึ้น อย่าตามเลยโยมมันมืดแบบนี้อันตรายมากนะ พระเรือง ผู้ใหญ่เนตรหันไปหลุดปากทัก โยมผู้ใหญ่ อาตมาว่ารีบไปดูคนเจ็บก่อนเถอะ ใช่ใช่พวกเรารีบดูคนเจ็บเร็วเดี๋ยวข้าจะโทรเรียกกู้ภัยเดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่เนตรที่ยังคงตื่นเต้นกับเหตุการณ์หลุดปากเสียงรัวลิ้นท่ามกลางบรรดาชาวบ้านที่เริ่มก่อตัวขึ้น